สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Poochaya Mii ค่ะ วันนี้ปูจะมารีวิวที่พัก España นะคะ ที่พักพัทยาค่ะ นี่วันนี้ปูจองห้องพักติดสระไว้นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องภายในห้องค่ะ นี่เป็นโซนห้องน้ำนะคะ นี่ เปิดประตูออกมาก็จะลงสระได้เลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะมาพักพัทยาแล้วอยากมีสวนน้ำกว้างๆอย่างนี้ ที่พักบริเวณโดยรอบนะคะ ภายในนี่สวยเลยทีเดียว เล่นน้ำเพลินๆเลยอะค่ะ พาเพื่อนๆเดินลงไปดูข้างล่างก่อน นี่เขาจะมีสระเหมือนจากุซซี่น้อยๆเลยนะ จะมีอยู่ในโดมสีทอง นี่เป็นไงเพื่อนๆ สบายมากเลยตรงนี้นั่งลงข้างล่างนะคะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะสำหรับเด็กๆจะมีสไลเดอร์ด้วย นี่มีเครื่องเล่นน้อยๆของเด็กนะคะ คลิปหน้าปูจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ